ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ก่อนหน้านี้นะครับอดีตคนรักอย่างนายณภัทรได้ออกมาแชร์เรื่องราวของชีวิตในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาผ่านรายการหนึ่งว่าช่วงเวลา สอง ปีที่ผ่านมานายรู้สึกแหลกสลายที่สุดในชีวิต จนค่อยๆลุกขึ้นมาสู้กับตัวเองมาอีกครั้งทำให้หลายคนนะครับโยงไปว่าหรือจะเป็นช่วงที่เลิกกับอดีตแฟนสาวอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือเปล่า เมื่อวานนะครับมีโอกาสเจอใบเฟิร์นเจ้าตัวบอกว่ามีโอกาสได้เห็นคลิปดังกล่าวจริงเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะครับของใบเฟิร์นกันดีกว่าครับ
เห็นเห็นค่ะได้เห็นรายการอยู่แต่ว่าแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ดูตัวเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะเออแต่เท่าที่เฟิร์นได้เห็นเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าแบบก็ ก็เข้าใจเขาแบบเข้าใจมากๆค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเราก็ก็ต้องมีวิธี healing ของตัวเองเนาะเฟิร์นเห็นเฟิร์นก็เข้าใจมากๆตัวเฟิร์นเองก็เคยไม่ไหวแต่สุดท้ายวันหนึ่งมันก็ต้องไหวอะค่ะใช่เห็นคลิปที่ตัดมาเหมือนกันเฟิร์นไม่แน่ใจว่าโดยบริบทอะเขาหมายถึงเรื่องอะไรเนาะแต่สำหรับเฟิร์นเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสำหรับเฟิร์นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรเลยเอออย่างแรกอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเฟิร์นว่าเฟิร์นมีเอ่อผู้คนแวดล้อมที่ดีกับเฟิร์นมากๆเนาะแล้วก็เฟิร์นอยากเฟิร์นเป็นคนรัก energy ตัวเองในวันนี้ที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็มีเหตุการณ์ชัดๆเลยคือเฟิร์นไปวัดแล้วมีคุณป้าที่เฟิร์นไม่รู้จักกันมาก่อนวิ่งมากอดเฟิร์นแล้วเขาร้องไห้แล้วก็บอกให้เฟิร์นอะสู้ๆแล้วก็อย่ายอมแพ้นะลูกวันนั้นเฟิร์นเลยรู้สึกว่ามันมีคนที่เสียใจกับเรื่องนี้เยอะมากมากทั้งๆที่เขา มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เสียใจแตกสลายมันมีคนที่รักพวกเราแล้วก็เสียใจไปกับพวกเราเยอะเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เฟิร์นจะ เป็นความสุข เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะเริ่มกลับมาที่ตัวเองก่อนเลยจัดการตัวเองเป็นอย่างแรกแล้วก็เป็นความเข้มแข็งแล้วก็หลังจากนี้เวลาเฟิร์นพูดหรือทำอะไรเฟิร์นอยากเป็นความสุขให้กับผู้คนมากกว่าเป็นความเสียใจเป็นความทุกข์คือเฟิร์นพอรู้แหละว่าทุกมีคนเสียใจไปกับพวกเราเยอะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มาถึงตัวคือครั้งนั้นอะไรเงี้ยเฟิร์นเลยตั้งใจไว้เลยว่าเฟิร์นจะ เป็นความสุขใช่คือมันเห็นความรักมากมายที่ได้รับเนาะเหมือนวันนั้นที่สัมอยู่แล้วเฟิร์นเห็นแววตาพี่ๆแล้วแบบเออมันมันขอบคุณนะคะแล้วมันก็รู้สึกว่าถ้าเลือกได้อะเฟิร์นอยากให้พี่ๆแล้วก็ผู้คนที่รักเฟิร์นหัวเราะแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นขั้นแรกก็ถ้าถามวิธีการคือเฟิร์นฮิวตัวเองให้ได้เร็วที่สุดโดยโดยความรักแล้วก็ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ได้รับมาใช่แล้วมันแบบโอ๊ยอย่าทำน้ำตาคลอ ขอบคุณค่ะขอบคุณคือเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขอบคุณทุกความรู้สึกที่ได้รับเพราะฉะนั้นเฟิร์นอยากตอบแทนกลับไปโดยความแบบ energy ที่มีความสุขให้กับทุกคนก่อนจะไหวก็ไม่ไหวมาก่อนทุกคนนะคะความสุขของเฟิร์นเหรอคะได้ทำสิ่งที่รักใช้ชีวิตที่ง่ายๆแล้วก็อยากเป็นความสุขเนาะแม้เล็กๆน้อยๆก็อย่าทำอย่างนั้น <laughs> ก็อยากเป็นความสุขจริงๆค่ะมีแค่นั้นอะไรที่เป็นพลังงานดีๆให้กับเรื่องที่ยากๆในชีวิตได้เฟิร์นก็ขอเป็นแค่สิ่งเล็กๆนั้นก็ได้ค่ะใช่ไหมเป็นคนตลกแต่โดนหนังเครียดตลอดจริงๆฉันเป็นคนตลก ขอบคุณค่ะ เออน้ำตาไหลใส่ ก็ดูหนังสิ อินเสิร์ตหนังไว้เลยทั้งนั้นนะ